สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกับช่องนายช่างอุบลคนเลี้ยงวัวอยู่แล้วครับ มื้อนี้พามาเบิ่งแปลงหญ้าครับมื้อนี้หญ้าในครับ ตัดไปละเกือบเครื่องไร่แล้วครับผมนี่ พวกตัดก่อนก็กำลังปลงครับ แปลงหญ้าในครับ แปลงหญ้าในครับ ตัด เกือบเครื่องไร่แล้วครับ ตัดมือรถครับ มือรถสุก เต็มนี่แล้วครับ ยัดๆก็ได้รถกระบะหนึ่งครับถ้าเตรียมรถสุกคัน ครับ แปลงข้างกันหญ้าขนครับครับพอตัดล่ะ ครับแปลงหญ้าขน พอตัดคือกันล่ะครับ พอดีล่ะครับตัดหญ้าในแล้วก็ ต่อหญ้าขนเลยครับพอดีฝนบ่ตกครับเป็นอาทิตย์น้ำก็ได้แห้งดีครับ ครับ แปลงหญ้าครับผม ครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้เด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปครับ วันนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับผมสวัสดีครับ